สวัสดีค่ะ พบกับกิ๊กเช่นเคยค่ะ กับช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ ให้ประกันเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนเข้าใจได้ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะสำหรับช่องนี้ค่ะ ช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ ที่กิ๊กตั้งใจทำนะคะ ขึ้นเพื่อนะคะสรุปเนื้อหาสาระความรู้ดีๆนะคะ เพื่อให้ท่านใดก็ตามที่สนใจนะคะกำลังจะตัดสินใจทำประกันชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบต่างๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูในช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ เพื่อศึกษารูปแบบของแผนประกันแบบต่างๆนะคะ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจหรือนำไปพูดคุยกับตัวแทนนะคะ หรือว่าหากท่านใดยังไม่มีตัวแทนดูแลก็สามารถติดต่อให้กิ๊กเป็นตัวแทนดูแลกรมธรรม์ของคุณ หรือว่าคนในครอบครัวได้ค่ะ กิ๊กขออนุญาตแนะนำตัวเองค่ะ นางสาวภาริตานุ้ยแดงนะคะ เป็นเจ้าของช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ช่องนี้นะคะ และเลขที่ใบอนุญาตตัวแทนสำหรับการติดต่อเพิ่มเติมค่ะ และ คิว อาร์ Code ค่ะ สามารถแอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code ด้านข้างนี้ไว้ หรือว่า capture หน้าจอด้านข้างนี้ไว้ได้เลยนะคะ แอดประกันขีดกลางลาเวนเดอร์ค่ะ กิ๊กจะเป็นคนตอบคำถามเองให้กับทุกท่านนะคะ ตอบเองทุกเคสเลยนะคะ หรือว่าสามารถโทรศัพท์มาที่เบอร์ด้านล่างนี้ติดต่อกิ๊กได้เลยเช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะ กิ๊กจะทำเป็นสรุปแผนประกันอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่มีหลายๆท่านนะคะ สอบถามกันเข้ามานะคะ กิ๊กทำแผนนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ ประมาณ สองสาม คลิปนะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างด้วยนะคะ เพื่อเป็นการหากคุณสนใจแผนประกันที่กิ๊กสรุปในวันนี้ก็ไปดูคลิปเพิ่มเติมกันได้นะคะ คลิปที่กิ๊กสรุปในวันนี้นะคะ จะเป็นการทำประกันชีวิตที่เรียกว่า Legacy นะคะ ประกันชีวิตที่เรียกว่า Legacy ค่ะ หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินหรือไม่เคยได้ยินมาก่อนนะคะ กิ๊กขอสรุปให้ตรงนี้นะคะ ให้เข้าใจแบบง่ายๆเลยค่ะ การทำประกันชีวิตในรูปแบบ Legacy เป็นรูปแบบของการทำประกันชีวิตรูปแบบหนึ่งค่ะ ซึ่งกำหนดทุนประกันขั้นต่ำคือ สิบ ล้านบาทสำหรับท่านที่สนใจจะทำทุนประกันนะคะ แล้วก็สร้างทุนประกันให้กับครอบครัวหรือคนข้างหลังไว้นะคะ ขั้นต่ำคือ สิบ ล้านบาทนะคะ ตรงนี้ใครสามารถทำได้บ้างนะคะ ก็สามารถทำได้ตั้งแต่อายุ สามสิบ วันจนถึงอายุ เจ็ดสิบ ปีนะคะ และมี เอ ยู เอ็ม นะคะ หรือว่าสินทรัพย์ภายใต้การจัดการตั้งแต่ สิบ ล้านบาทขึ้นไป ก็สามารถทำประกันที่เรียกว่า Legacy ได้นะคะ และถามว่ากลุ่มลูกค้ากลุ่มไหนนะคะ กลุ่มไหนที่สนใจให้ความสำคัญกับการทำประกันที่เรียกว่า Legacy นะคะ ตัวประกันชีวิตที่เรียกว่า Legacy อะค่ะ ส่วนใหญ่นะคะลูกกลุ่มลูกค้าจะทำเพื่อหนึ่งก็คือในการส่งมอบมรดกหรือส่งมอบความมั่งคั่งให้กับคนข้างหลังหรือคนที่เรารักนะคะ สองก็คือเป็นตัวช่วยในการจัดการเรื่องภาษีมรดกนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งภาษีการรับให้ก็ตามนะคะ หลายๆครอบครัวหลายๆ Family นะคะ ที่มีสินทรัพย์ภายใต้การจัดการค่อนข้างสูงนะคะ และเมื่อเกิดเจ้ามรดกนะคะ หรือว่าถ้าในทางประกันก็คือคนทำประกันนะคะ เสียชีวิตลงอย่างเงี้ยค่ะ ทรัพย์สินทรัพย์สมบัติทั้งหลายอะค่ะ ถ้า อยู่ในกองมรดกแบบนี้ค่ะ ก็จะมีขั้นตอนการดำเนินการทางกฎหมายนะคะ แต่งตั้งผู้จัดการมรดกนะคะ หรือแม้กระทั่งการทำพินัยกรรมนะคะ ก็จะมีการจัดสรรปันส่วนนะคะ ตามที่ระบุไว้ในพินัยกรรมนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ กรณีที่มรดกอะค่ะ มีมูลค่ามากกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทเป็นต้นไปแน่นอนค่ะ จะมีตัวภาษีมรดกเกิดขึ้นนะคะ หลายๆ ครอบครัวจึงเลือกที่จะทำประกันชีวิตที่เรียกว่า Legacy นะคะ เป็นตัวช่วยในการจัดการเรื่องภาษีมรดกนะคะ ไอเดียง่ายๆสั้นๆตอนต้นคลิปเลยค่ะ บาง บาง Family ค่ะ ก็คือตั้งใจทำ Legacy ไว้นะคะ เพื่อสมมุติว่าเจ้าเจ้ามรดกอะค่ะ หรือว่าผู้เอาประกันเสียชีวิตลงนะคะ จะไม่เป็นภาระกับลูกหลานที่เราทิ้งมรดกเอาไว้ที่เขาต้องหากระแสเงินสดมาจ่ายเป็นภาษีมรดกนะคะ บางครอบครัวอาจจะมีสินทรัพย์เป็นอสังหาริมทรัพย์เยอะนะคะ พอได้รับการแบ่งแล้วนะคะ ก็ต้องหาเงินสดหากระแสเงินสดมาจ่ายภาษีมรดกให้กับทางสรรพากรนะคะ ก็อาจจะเกิดเหตุที่หลายๆครอบครัวนะคะ เคยได้ยินข่าวมาว่าก็ต้องเร่งขายอสังหาริมทรัพย์เร่งขายที่ดินแบบนี้ค่ะ เพื่อนำมาซึ่งกระแสเงินสดเพื่อไปจ่ายภาษีนะคะ แต่เมื่อเรารู้จากการทำประกันชีวิตนะคะ ที่เรียกว่า Legacy อะค่ะ เราสามารถนำสินไหมตรงนี้ค่ะ สินไหมเขาเรียกว่าสินไหมมรณกรรม เมื่อเจ้ามรดกหรือผู้เอาประกันเสียชีวิตลงอะค่ะ สินไหมมรณกรรมนะคะ บริษัทประกันจะจ่ายให้แก่ผู้รับผลประโยชน์ตามที่ท่านระบุไว้นะคะ ตอนทำกรมธรรม์คุณก็ระบุไว้ว่าคุณให้ใครบ้าง ให้สัดส่วนเท่าไหร่นะคะ บวกกันให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้รับผลประโยชน์ของคุณนะคะ บางครอบครัวนอกจากให้กับทายาทของตัวเองแล้วนะคะ ก็ยังสามารถระบุเป็นชื่อมูลนิธิแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็มีหลายๆครอบครัวนะคะ ให้ทั้งลูกหลานของตัวเอง แล้วก็ให้เป็นบางส่วนก็แบ่งไปทำบุญกับมูลนิธินะคะ นี่ก็คือเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่ Legacy สามารถบริหารจัดการได้นะคะ จะดีกว่ายังไงนะคะ หนึ่งเลยก็คือขั้นตอนการดำเนินการก็จะเร็วกว่านะคะ แล้วก็สินไหมมรณกรรมตัวนี้นะคะ จะไม่ถูกนำไปรวมเป็นกองมรดก นั่นก็คือสินไหมมรณกรรมคือได้รับเลยนะคะ ตามที่แบ่งไว้ตามที่กำหนดไว้ในกรมธรรม์นะคะ ไม่ต้องรวมไปเป็นกองมรดก และก็ไม่นำไปรวมในการชำระภาษีเสียภาษีมรดกนะคะ นี่ก็เป็นจุดเด่นข้อสำคัญของหลายๆ ครอบครัวที่สนใจในการทำประกัน Legacy นะคะ และถ้าพูดถึงว่าถ้าคุณต้องการทำประกันชีวิตที่ทุนสูงๆ สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้านแบบนี้เป็นต้นไป ทำไมต้องทำ Legacy ทำแผนอื่นๆได้ไหม คำตอบคือก็สามารถทำแผนอื่นๆได้นะคะ แต่ตัว Legacy นะคะ จะเป็นเรทอัตราเบี้ยประกันที่ค่อนข้างจะถูกกว่าแบบอื่นๆนะคะ เนื่องจากกลุ่มที่สามารถสมัคร Legacy ได้ก็จะเป็นกลุ่มที่ต้องมีมูลค่าสินทรัพย์ภายใต้การจัดการ นั่นก็คืออย่างที่บอกไปนะคะ มี สิบ ล้านบาทขึ้นไปนะคะ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่มีสินทรัพย์สูงนะคะ และที่ขอเท้าความมาหน่อยค่ะ ในการทำประกันชีวิตแบบ Legacy เนี้ยค่ะ จะเป็นตัวช่วยหลักๆจัดการสองภาษีที่เกิดขึ้น นั่นก็คืออย่างแรกก็คือภาษีการรับมรดกนะคะ อีกภาษีหนึ่งนั่นก็คือภาษีการรับให้ พูดง่ายๆเลยคือภาษีการรับมรดกอะค่ะจะเกิดขึ้นเมื่อเจ้ามรดกหรือผู้เอาประกันในที่นี้เสียชีวิตลงก็จะเกิดภาษีมรดกเกิดขึ้นนะคะ ตัวภาษีมรดกอะค่ะจะคิดส่วนที่เกินจากสินทรัพย์อะค่ะหนึ่งร้อยล้านบาทขึ้นไปส่วนที่เกินหนึ่งร้อยล้านบาท ตัวสินทรัพย์รวมอะไรบ้าง ตัวสินทรัพย์ก็รวมตั้งแต่อสังหาริมทรัพย์หลักทรัพย์เงินฝากยานพาหนะหรือทรัพย์สินทางการเงินอื่นๆนะคะ ก็จะแบ่งเป็นผู้รับเป็นบุพการีหรือว่าผู้สืบสันดานตรงนี้คือจะจ่ายส่วนเกินหนึ่งร้อยล้านบาทนะคะไปคิดที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอา ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปคูณเลยว่าคุณได้รับมาเท่าไหร่นะคะ ลูกหลานของคุณต้องทำหน้าที่เสียภาษีมรดกตรงนี้ให้กับทางสรรพากรนะคะ แต่ถ้าเป็นบุคคลอื่นๆที่คุณ ส่งมอบ มรดกตรงนี้ให้อะค่ะ ก็จะโดนภาษีมรดกอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้ก็คือสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายก็จะไม่มีภาษีตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกันบางคนบางท่านก็คิดว่า นั้นยกให้ก่อนดีกว่า ยกให้ก่อนตอนช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่ จะได้ไม่ต้องโดนภาษีมรดกนะคะ แต่ก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ เรียกว่าภาษีการรับให้ ภาษีการรับให้จะเกิดขึ้นการที่เรามอบสินทรัพย์ให้กับคนอื่นนะคะ คนไม่ว่าจะเป็นลูกหลานเราหรือว่าใครก็ตามนะคะ ก็จะมีเกณฑ์นะคะ ภาษีการรับให้ก็จะเกิดขึ้นนะคะ ถ้ายกให้สามีภรรยานะคะ หรือว่ายกให้บุพการี หรือว่าผู้สืบสันดานนะคะ ส่วนที่เกิน ยี่สิบ ล้านบาทนะคะ ก็จะถูกคิดภาษีการรับให้อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และกรณีถ้ามอบให้บุคคลอื่นนะคะ จะดูที่เกิน สิบ ล้านบาทนะคะ ก็จะเสียอัตราภาษีการรับให้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่านะคะมีทั้งภาษีการรับให้และภาษีมรดกเกิดขึ้นนะคะ บางเจ้ามรดกบางท่านนะคะ ก็เกิด ก็มีการวางแผนนะคะ ว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ที่ลูกหลานเราต้องพยายามหากระแสเงินสดมาเพื่อจ่ายภาษีให้ทางสรรพากรนะคะ หลายๆ Family อะค่ะ เจ้ามรดกนะคะ ก็มีการวางแผนในการทำประกันชีวิตที่เรียกว่า Legacy นะคะ เพื่อเป็นตัวช่วยในการหากระแสเงินสดมาให้ผู้รับผลประโยชน์หรือว่าทายาทของคุณนะคะนำไปใช้จ่ายเรื่องภาษีมรดกก็ได้นี่ก็ถือว่าเป็นการวางแผนที่ดีมากๆเลยค่ะ และกิ๊กขอยกตัวอย่างเลยนะคะ ยกตัวอย่างเป็นไอเดียเรื่องการคำนวณภาษีเป็นมรดกนี้ก่อนเลยนะคะ สมมติว่าเจ้ามรดกอะค่ะ อายุสัก เจ็ดสิบ ปีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีทรัพย์สินภายใต้การจัดการนะคะ อยู่ที่ สองร้อย ล้านบาทนะคะ แล้วก็มีบุตรแค่คนเดียวนะคะ ตัวนี้เมื่อ คุณผู้ชายท่านนี้เสียชีวิตลงนะคะ ส่วนที่ต้องชำระภาษีมรดกนั่นก็คืออย่างที่บอกไปให้ลูกชายก็คือส่วนที่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาท ท่านนี้มี สองร้อย ล้านบาทรวมแล้วนะคะ อสังหาริมทรัพย์เงินฝากต่างๆ พันธบัตรต่างๆนะคะ ก็รวมเป็นเม็ดเงินออกมานะคะ ส่วน ร้อย ล้านบาทแรกไม่เสียภาษีมรดก ส่วนที่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาท จากกรณีนี้ท่านมีอยู่ที่ สองร้อย ล้านบาท ส่วนที่เกินก็เท่ากับ หนึ่งร้อย ล้านบาทเมื่อส่งต่อให้กับลูกเป็นบุตรนะคะ เสียภาษีมรดกอยู่ที่อัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ ในกรณีนี้ก็คือเอา หนึ่งร้อย ล้านบาทไปคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับลูกชายนะคะ ต้องเสียภาษีมรดกให้กับทางสรรพากรนะคะ เป็นจำนวนเงิน ห้า ล้านบาท นี่คือกรณีที่ไม่ได้วางแผนภาษีมรดกไว้นะคะ ก็จะเกิดเหตุการณ์เหล่านี้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทรัพย์สินสมบัติต่างๆนะคะ ก็คืออาจจะส่งมอบให้ตาม พินัยกรรมที่ระบุไว้ก็คือลูกชายได้แน่ๆ แต่ที่มีเพิ่มเติมเข้ามานั้นก็คือการที่ต้องจ่ายภาษีมรดกนั่นเองค่ะตัวประกันชีวิตที่เรียกว่า Premier Legacy ที่กิ๊กแนะนำในวันนี้นะคะ ของเมืองไทยประกันชีวิตคลิปในวันนี้กิ๊กจะมีทางเลือกให้ คือการที่ทำประกันชีวิตเมืองไทย Premier Legacy เก้าสิบเก้าทับห้า นั่นก็คือการทยอยชำระเบี้ยประกันเป็นระยะเวลา ห้า ปีนะคะ ตัวอย่างของเคสในวันนี้จะเป็นการทำประกันชีวิตนะคะ ที่คุ้มครองไปจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี โดยการชำระเบี้ยประกันแบบคงที่ ห้า ปีนะคะ ตัวเมืองไทย Premier Legacy อะค่ะ จริงๆก็คือมีรูปแบบการเลือกสามารถเลือกชำระเบี้ยประกันได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกแบบ ห้า ปีหรือว่า สิบ ปีนะคะ คลิปนี้กิ๊กนำเสนอรูปแบบของการชำระเบี้ยประกันเพียงแค่ ห้า ปีนะคะ ข้อดีของการชำระเบี้ยประกันแบบ ห้า ปีนะคะ ที่ดีกว่าแบบ สิบ ปีนั่นก็คือเม็ดเงินรวมทั้งหมดที่จ่ายรวม ห้า ปีอะค่ะ เบี้ยประกันรวมทั้งหมดนะคะ ก็จะถือว่าถูกกว่าแบบที่ชำระ สิบ ปีนะคะ แต่ถ้าคุณกำลังดูว่าในทุนประกันเท่ากันนะคะ ถ้าทยอยชำระ สิบ ปีกับ ห้า ปีอะค่ะ ทยอยชำระ สิบ ปี เบี้ยประกันต่อปีก็อาจจะน้อยกว่านะคะ อันนี้ก็เป็นทางเลือกให้ แต่ถ้ารวมแล้วต้องการชำระเบี้ยประกันน้อยที่สุดก็จะเป็นแบบ เก้าสิบเก้าทับห้า ค่ะ ทยอยชำระเบี้ยประกัน ห้า ปีค่ะและสำหรับเกณฑ์นะคะ เกณฑ์ว่าใครทำประกันแผน Premier Legacy เก้าสิบเก้าทับห้า แผนนี้ได้อย่างที่บอกไปค่ะ ทำได้ตั้งแต่อายุน้อยๆเลย ก็คือทำได้ตั้งแต่อายุ สามสิบ วัน จนถึงอายุ เจ็ดสิบ ปี ทุนประกันเริ่มต้นคือ สิบ ล้านบาทนะคะ เอกสารเพิ่มเติมจากการทำประกันชีวิตรูปแบบอื่นๆ หนึ่งก็คือกิ๊กจะมีให้แถลงนะคะ ว่าสินทรัพย์ภายใต้การจัดการของคุณมีอะไรบ้างนะคะ กิ๊กก็จะมีแบบฟอร์มให้ระบุเพิ่มเติมเข้ามานะคะ พร้อมกับการสอบถามเกณฑ์สุขภาพนะคะ ว่าท่านมีสุขภาพเป็นอย่างไรบ้างนะคะและพิเศษค่ะ กิ๊กเคยทำคลิปไปแล้วค่ะ สำหรับท่านที่สุขภาพดีกว่าเกณฑ์มาตรฐานนะคะ กิ๊กก็จะมีเกณฑ์ระบุไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวกิ๊กทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ เกณฑ์ที่กิ๊กเคยระบุไว้ว่าคำว่าสุขภาพดีเกินกว่าเกณฑ์มาตรฐานเป็นยังไงบ้างนะคะ เหมาะสำหรับท่านที่มั่นใจนะคะ และผลผลตรวจสุขภาพออกมาว่าดีมากจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีเกณฑ์อยู่หลายๆข้ออยู่เหมือนกันนะคะ หากเกณฑ์สุขภาพดีมากๆค่ะ ก็จะได้มีโอกาสเสนอขอรับส่วนลดอัตราเบี้ยประกันได้นะคะ อัตราเบี้ยประกันก็จะถูกลงกว่าเคสปกติ และสำหรับตัวอย่างเพิ่มเติมในวันนี้นะคะ คลิปในวันนี้กิ๊กจะอธิบายให้เห็นความสำคัญนะคะ ของการที่คุณมีประกันชีวิตที่เรียกว่า Legacy นะคะประโยชน์กิ๊กขอยกตัวอย่างเป็น สาม ประโยชน์หลักๆนะคะ แล้วก็ยกตัวอย่างให้เห็นค่ะ ให้เห็นภาพได้ชัดเจนว่าเมื่อคุณทำประกัน Legacy นะคะ ระหว่างที่คุณทำกับไม่ทำนะคะ แต่ละวัตถุประสงค์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ สาม วัตถุประสงค์หลักของกิ๊กในวันนี้นะคะ หนึ่งก็คือการสร้างหลักประกันนะคะ หรือว่าพูดง่ายๆคือสร้างมรดกให้กับคนที่คุณรักนะคะ สองก็คือการวางแผนสืบทอดธุรกิจสำหรับท่านที่มีธุรกิจมีกิจการนะคะ แล้วก็วางแผนสืบทอดธุรกิจนะคะ และข้อสามสำหรับท่านที่วางแผนเรื่องภาษีมรดกอย่างแท้จริงนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังแต่ละวัตถุประสงค์และก็ตัวอย่างเคสทั้งสามตัวอย่างกันได้เลยค่ะ สำหรับข้อแรกเลยนะคะ ถ้าเราทำ Legacy อะค่ะ จะเป็นตัวช่วยในการสร้างหลักประกันเพื่อคนที่คุณรักนะคะ ในกรณีนี้จะเปรียบเทียบเป็น สอง กรณีด้วยกันนะคะ ฝั่งสีฟ้าก็คือฝั่งที่ไม่ได้ทำ Legacy นะคะ และฝั่งสีชมพูคือฝั่งที่ทำประกัน Legacy นะคะ โดยเป็นสถานการณ์เดียวกันนะคะ จากตัวอย่างนี้นะคะ ลองฟังไปพร้อมๆกันนะคะ เคสนี้ค่ะ เป็นคุณผู้ชายอายุ ห้าสิบ ปีนะคะ เป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ มีเงินเก็บรวมประมาณ ห้าสิบ ล้านบาทค่ะ สำรองไว้ใช้จ่ายยามเกษียณนะคะ สำรองไว้ก่อน สิบ ล้านบาทค่ะ และที่เหลือค่ะ ที่เหลือก็เหลือ สี่สิบ ล้านนะคะ มีลูกสองคนก็คือเตรียมส่งต่อทรัพย์สินให้ลูกทั้งสองคนคนละเท่าๆกันนะคะ เรามาดูฝั่งสีฟ้ากันก่อนค่ะ ฝั่งสีฟ้าค่ะ คุณพ่อนะคะ มีเงินฝาก ห้าสิบ ล้านนะคะ เอาออกมาก่อนสำหรับใช้ในวัยเกษียณ สิบ ล้านนะคะ แล้วก็ตัวนี้กันไว้นะคะ เป็นกองทุนเกษียณของตัวคุณพ่อเองนะคะ แล้วก็เหลืออยู่ สี่สิบ ล้านนะคะ ก็คือตั้งใจแบ่งให้ลูกสองคนนะคะ คนละเท่าๆกันก็จะได้คนละ ยี่สิบ ล้านนะคะ แต่ถ้าคุณทำประกันชีวิตที่เรียกว่า Legacy อะค่ะ ฝั่งสีชมพูนะคะ กรณีที่สองค่ะ คุณมีเงินฝาก ห้าสิบ ล้านนะคะ ส่วนแรกนำออกมาก่อนค่ะ อย่างที่บอกไปเจตนาของคุณพ่อก็คือสำรองไว้ใช้ในวัยเกษียณอยู่ที่ สิบ ล้านบาทนะคะ ส่วนเตรียมตัวที่จะเตรียมส่งเป็นมรดกให้ลูก สี่สิบ ล้านนะคะ คุณพ่อวางแผนทำประกันที่เรียกว่า Premier Legacy เก้าสิบเก้าทับสิบ นะคะ โดยนะคะเมื่อวางแผนตั้งหลักไว้ว่ามีเงินกันไว้เป็นมรดกให้ลูกค่ะ สี่สิบ ล้านนะคะ ก็เลือกเป็นแผน Premier Legacy นะคะ จะทยอยจ่ายเบี้ยประกันปีละ สี่ ล้านบาทนะคะ แล้วก็จ่ายไป สิบ ปีนะคะ รวมแล้วก็จ่ายเบี้ยประกัน สี่สิบ ล้านบาทนะคะ ทุนประกันของเคสนี้นะคะ จะได้ทุนประกันหรือว่าจำนวนเงินเอาประกันที่ หกสิบหก ล้านบาทนะคะ เมื่อคุณพ่อเสียชีวิตนะคะ โดยนะคะกรณีนี้นะคะ กรณีลูกสองคนนะคะ จะได้รับผลประโยชน์จากประกันชีวิตตัวนี้ค่ะ แบ่งกันสองคนนะคะ ทุนประกัน หกสิบหก ล้านบาทนะคะ ให้ผู้รับผลประโยชน์เป็นลูกสองคน ก็คือได้คนละ สามสิบสาม ล้านบาทค่ะ จะเห็นได้ว่าทรัพย์สินที่ลูกได้รับอะค่ะ มีมูลค่าเพิ่มขึ้น ยี่สิบหก ล้านบาทนะคะ จากเดิมคือมี สี่สิบ ล้านบาท ถูกต้องไหมคะ เหมือนกรณีแรกเนาะ คุณพ่อกันเงินไว้ สี่สิบ ล้านบาทนะคะ ก็ได้เพิ่มเป็น หกสิบหก ล้านบาทนะคะ ก็เท่ากับว่าได้เพิ่มมาอีก ยี่สิบหก ล้านบาทนะคะ กับเคสนี้คือตัวอย่างการทำ Legacy เก้าสิบเก้าทับสิบ ได้ทุนประกัน หกสิบหก ล้านนะคะ ด้วยการชำระเบี้ยประกันปีละ สี่ ล้านบาท เป็นระยะเวลา สิบ ปีนะคะ สำหรับ ประโยชน์ข้อหนึ่งของ Legacy นะคะ ซึ่งช่วยสร้างหลักประกันเพื่อคนที่คุณรักนะคะ ต่อมาในหัวข้อที่สองนะคะว่า Legacy ช่วยอะไรต่อไปนะคะ ถ้าประเด็นที่ให้ Legacy ช่วยวางแผนสืบทอดธุรกิจนะคะ เช่นเดิมค่ะ ฝั่งสีฟ้าคือไม่ได้ทำประกัน Legacy นะคะ ฝั่งสีชมพูคือคุณได้ทำประกันชีวิต Legacy นะคะ เรามาดูกันค่ะ ตัวอย่างค่ะ เป็นคุณผู้ชายอายุ ห้าสิบ ปีค่ะ เป็นเจ้าของธุรกิจ เอช เอ็ม อี ค่ะ ต้องการวางแผนสืบทอดธุรกิจนะคะ ไว้ตั้งแต่ตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่นะคะ เพื่อป้องกันปัญหาเรื่องการแบ่งมรดก แล้วก็การสืบทอดธุรกิจที่ เขาทำไว้อยู่ซึ่งเป็นธุรกิจของครอบครัวค่ะ ซึ่งจะอาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตได้นะคะ โดยท่านนี้นะคะมีลูกชายสองคนนะคะ ซึ่งมีไลฟ์สไตล์ต่างกัน คนที่หนึ่งอะค่ะจะเน้นชอบช่วยธุรกิจของคุณพ่อมาตั้งแต่วัยเรียนนะคะ แล้วก็เรียนจบมาสายบริหารโดยตรงนะคะ ส่วนลูกคนที่สองนะคะ ชอบงานด้านอื่นนะคะ ไม่ถนัดด้านบริหารธุรกิจนะคะ จะสังเกตได้ว่าลูกทั้งสองคนนะคะ มีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันเลยนะคะกรณีที่หนึ่งฝั่งสีฟ้าก่อนนะคะ ฝั่งสีฟ้าคือกรณีที่ไม่ได้ทำประกันชีวิตที่เรียกว่า Legacy ไว้นะคะ ทรัพย์สินรวมธุรกิจของคุณพ่อค่ะ อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านบาท ถูกต้องไหมคะ จะเป็นธุรกิจ เอส เอ็ม อี อะค่ะ มูลค่า ยี่สิบ ล้านบาทนะคะ แล้วก็ ไปเป็นฝั่งเงินฝากธนาคาร สิบห้า ล้านบาทค่ะ แล้วก็คุณพ่อเก็บเงินไว้สำรองในวัยเกษียณ สิบห้า ล้านบาท รวมตรงนี้ค่ะ ยี่สิบ สิบห้า สิบห้า ตัวนี้ก็คือ ห้าสิบ ล้านบาทนะคะตรงฝั่งที่ที่จะส่งมอบให้กับทายาทอะค่ะ ต้องไม่ใช่เป็นเงินวัยเกษียณเนาะ ก็จะจะเป็นจากมูลค่าธุรกิจ ยี่สิบ ล้านบาท แล้วก็เงินฝากธนาคารที่ สิบห้า ล้านบาท ตรงนี้ก็เป็น สามสิบห้า ล้านบาทนะคะ พอแบ่งคนละครึ่งอะค่ะ ลูกคนที่หนึ่งนะคะ สืบทอดธุรกิจนะคะ ได้สัดส่วนหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มูลค่า สิบ ล้านบาทนะคะ บวกได้เงินสดอีก เจ็ดจุดห้า ล้านบาท รวมแล้วก็ได้อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาทนะคะ ส่วนลูกคนที่สองก็ได้เท่ากันค่ะ ได้สัดส่วนสืบทอดธุรกิจที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน มูลค่า สิบ ล้านบาทนะคะ แล้วก็ได้เงินสดอีก เจ็ดจุดห้า ล้านบาทนะคะ รวมแล้วก็เป็น สิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาทเหมือนกัน สิบเจ็ดจุดห้าสอง คนก็ได้เป็น สามสิบห้า ล้านบาทนะคะ สามสิบห้า ล้านบาทก็มาจากมูลค่าธุรกิจ ยี่สิบ ล้านนะคะ แล้วก็เงินฝากอีก สิบห้า ล้านนะคะ เคสนี้ค่ะ เมื่อคุณพ่อเสียชีวิตลูกทั้งสองจะได้รับธุรกิจและเงินสดในสัดส่วนที่เท่ากัน ซึ่งก็อาจจะเกิดปัญหาเรื่องการบริหารธุรกิจนะคะ พี่น้องอาจจะขัดแย้งกันได้ อาจจะเกิดปัญหาขัดแย้งกันนะคะ เนื่องจากไม่ได้คำนึงถึงความชอบหรือไลฟ์สไตล์หรือความถนัดของลูกในแต่ละคนนะคะ มูลค่ารวมมรดกทั้งสองท่านนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ ก็อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาทนะคะ และเรามาดูกันค่ะว่า ฝั่งสีชมพูนะคะฝั่งสีชมพูก็คือการที่คุณพ่อทำประกัน Legacy ไว้นะคะ ต้นต้นตอเหมือนกันนะคะ ก็คือมีสินทรัพย์รวมนะคะ ห้าสิบ ล้านบาทนะคะ ประกอบด้วยธุรกิจ ยี่สิบ ล้านบาท เงินฝาก สิบสองจุดห้า ล้านบาทนะคะ แล้วก็การเงินสำรองไว้ในเกษียณ สิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาทนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวเงินสดนะคะ เงินสดเงินฝากนะคะ สิบสองจุดห้า ล้านบาทนะคะ จะแบ่งออกมาทำประกัน Premier Legacy นะคะซึ่งจะเป็น Premier Legacy แบบ เก้าสิบเก้าทับสิบ นะคะ ทำทุนประกันที่ ยี่สิบ ล้านบาทนะคะ ถ้าคุณพ่อทำ Legacy อะค่ะ ที่ทุนประกัน ยี่สิบ ล้านบาทนะคะ เคสนี้ก็คือจ่ายเบี้ยประกันตกปีละ หนึ่งจุดสองห้า ล้านบาทนะคะ จ่ายแค่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ก็ล้าน หนึ่ง จุดสองห้า ล้านนะคะ จ่าย สิบ ปีนะคะ ก็จ่ายเบี้ยประกันรวม สิบสองจุดห้า นะคะ โดยนะคะ ก็กันเงินออกมาที่จะเป็นเงินฝากค่ะ กันออกมา สิบสองจุดห้า ล้านบาท เพื่อมาทำประกัน Legacy นะคะ มูลค่าทุนประกันอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านบาทนะคะ ส่วนเงินสำรองคุณพ่อก็มีไว้ สิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาทเท่ากันเท่าเดิมนะคะ เรามาดูกันค่ะ เคสนี้ค่ะ เมื่อคุณพ่อเสียชีวิตลงนะคะ ลูกคนที่หนึ่งนะคะ จะได้ธุรกิจมูลค่า ยี่สิบ ล้านบาทนะคะ เพราะว่าลูกคนที่หนึ่งถนัดงานด้านธุรกิจและช่วยคุณพ่อมาตลอดนะคะ ก็จะได้ธุรกิจมูลค่า ยี่สิบ ล้านบาทไปเลยนะคะ ส่วนลูกคนที่สองก็จะได้รับประโยชน์จากแบบประกันแบบ Premier Legacy แผนนี้นะคะ ที่คุ้มครองอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านบาทนะคะ ก็จะได้รับเงินจากกรมธรรม์ ยี่สิบ ล้านบาทนะคะ ซึ่งสามารถนำไปลงทุนสร้างธุรกิจที่ตัวเองถนัด และได้ทำงานที่ชอบไม่เกิดปัญหาความขัดแย้งด้านการบริหารธุรกิจกับลูกอีกคนนึงนะคะ ตัวนี้ค่ะ เงินสดที่เหลือจากการซื้อประกันชีวิตนะคะ สองจุดห้า นะคะทำให้มีเงินสำรองในวัยเกษียณเพิ่มขึ้นจากเดิม สิบห้า ล้านบาท ก็เพิ่มมาเป็น สิบเจ็ดจุดห้า นะคะ จากกรณีฝั่งสีฟ้าค่ะ เรามีเงินฝากอยู่ที่ สิบห้า ล้านบาทนะคะ แต่ฝั่งสีชมพูอะค่ะ เราใช้เงินฝากมาแค่ สิบสองจุดห้า เพื่อมาทำประกันชีวิต Legacy ตัวนี้จ่ายเบี้ยปีละประมาณ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาท สิบ ปี ก็จ่ายไป สิบสองจุดห้า ล้านบาท แลก แลกมากับทุนประกันที่ ยี่สิบ ล้านบาทนะคะ ส่วนเกินไปอย่างที่บอกไปค่ะว่าตัวเงินฝากมันก็เกินไปอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ก็เอานำ สองจุดห้า ค่ะ ไปรวมกับเงินสำรองที่ไว้ใช้ในวัยเกษียณที่กันไว้อยู่ที่ สิบห้า ล้านบาท เงินในวัยเกษียณก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาทนะคะ และประโยชน์ในประเด็นที่สามนะคะว่า Legacy ช่วยอะไรได้บ้างนะคะ ตัวอย่างที่สามนี้ค่ะ กิ๊กยกตัวอย่างว่า Legacy จะเป็นตัวช่วยในการบริหารภาษีเพื่อการส่งต่อทรัพย์สินอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เช่นเดิมค่ะ ฝั่งสีฟ้าคือฝั่งที่ไม่ได้วางแผน ไม่ได้ทำประกัน Legacy ฝั่งสีชมพูคือการวางแผนทำประกัน Legacy นะคะ เคสนะคะจะเป็นผู้ชายอายุ ห้าสิบ ปีค่ะ มีทรัพย์สินเป็นเงินฝาก อสังหาริมทรัพย์ ยานพาหนะนะคะ มูลค่ารวมแล้วทั้งสิ้นเคสนี้มีอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะคะ ต้องการทำพินัยกรรมมอบมรดกให้กับลูก มีลูกสองคนนะคะ คนละเท่าๆกันทวนให้นิดนึงค่ะ ภาษีมรดกคือคิดจากส่วนเกินที่ หนึ่งร้อย ล้านบาท เคสนี้ท่านนี้มี สองร้อยห้าสิบ บาท สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทแน่นอนค่ะว่าโดนภาษีมรดกแน่ๆนะคะ ตัวอย่างฝั่งสีฟ้าค่ะ ฝั่งสีฟ้าคือไม่ได้วางแผนทำประกัน Legacy ไว้นะคะ สินทรัพย์รวม สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะคะ ประกอบด้วยบ้านพร้อมที่ดิน หนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะ รถหรูนะคะ มีรถอยู่ที่จำนวนเงินประเมินแล้วอยู่ที่ สิบ ล้านบาทนะคะ แล้วก็เงินฝากธนาคารอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท รวมแล้วคือ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะคะ แบ่งเท่าๆกันนะคะ มีลูกสองคน สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทก็คือแบ่งได้คนละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทค่ะ คนแรกค่ะ รับมรดกมูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทนะคะ หักภาษีมรดกนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของส่วนที่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาท ก็คือเกิน หนึ่งร้อย ล้านบาทมา ยี่สิบห้า ล้านบาทนะคะ คิด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ต้องนำจ่ายภาษีมรดกเป็นจำนวนเงินอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ล้านบาทค่ะ เพราะฉะนั้นมรดกที่ต้องได้รับนะคะ เราก็เอา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทไปลบ หนึ่งจุดสองห้า ล้านบาทนะคะ ก็จะเหลืออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดเจ็ดห้า ล้านบาทนะคะ เคสนี้ลูกต้องเตรียมเงินมาจ่ายภาษีนะคะ หนึ่งจุดสองห้า ล้านบาทนะคะ จ่ายสรรพากรนะคะ จะเป็นเหมือนกันทั้งพี่ทั้งน้องทั้งสองคนเลยนะคะ ก็โดนเหมือนกันค่ะ โดนภาษีมรดกที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของส่วนเกิน หนึ่งร้อย ล้านบาทนะคะ ก็คือต้องจ่ายภาษี หนึ่งจุดสองห้า ล้านบาทนะคะ ดังนั้นมูลค่ารวมของทรัพย์สินที่ลูกแต่ละคนจะได้รับอย่างที่บอกไปอะค่ะ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทก็จะเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดเจ็ดห้า ล้านบาทนะคะ และที่สำคัญต้องเตรียมเป็นเงินสดเพื่อจ่ายกับสรรพากรนะคะ และเรามาดูฝั่งสีชมพูค่ะ ฝั่งสีชมพูถ้าคุณพ่อวางแผนทำประกันชีวิต Premier Legacy ไว้นะคะ ขึ้นตัวอย่างเหมือนกันคือนั่นก็คือมีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะคะ แบ่งเป็นนะคะ บ้านพร้อมที่ดินหนึ่งร้อย ล้านบาท มีรถอยู่ที่ สิบ ล้านบาทนะคะ มีเงินฝากธนาคาร หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะคะ เคสนี้ค่ะ ให้คุณพ่อนำเงินฝากธนาคาร จากกอจากกอง หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะคะ แบ่งออกมา ห้าสิบ ล้านบาทนะคะ ทำประกัน Premier Legacy เก้าสิบเก้าทับสิบ นะคะ โดยจ่ายเบี้ยประกันปีละ ห้า ล้าน สิบ ปีนะคะ คือใช้เงิน ห้าสิบ ล้านบาทนะคะ จะได้ทุนประกันอยู่ที่ แปดสิบสองจุดห้า ล้านบาทนะคะ สำหรับเงินก้อน ห้าสิบ ล้านบาทที่คุณพ่อทำมาทำประกันที่เรียกว่า Legacy เก้าสิบเก้าทับสิบ อะค่ะ แบ่งจ่ายปีละ ห้า ล้าน สิบ ปี ห้าสิบ ล้านนะคะ แต่ Legacy ที่คุณพ่อทำไว้นั่นคือทุนประกันอยู่ที่ แปดสิบสองจุดห้า ล้านบาทนะคะ และเมื่อเกิดเหตุคุณพ่อเสียชีวิตลงลูกทั้งสองจะได้รับทรัพย์สินในสัดส่วนที่เท่ากันนะคะ คือคนละ หนึ่งร้อย ล้านบาทนะคะหนึ่งร้อย ล้านบาทแรกนะคะ ก็คือเราเราดูมาจากว่าทรัพย์สินรวมที่คุณพ่อมีทั้งหมดนะคะ คือ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทใช่ไหมคะ แล้วก็คุณพ่อแบ่งไปทำประกัน Legacy แล้ว ห้าสิบ ล้านบาท เพราะฉะนั้นสินทรัพย์รวมก็คงเหลืออยู่ที่ สองร้อย ล้านบาท สองร้อย ล้านบาทแบ่งคนละเท่าๆกัน นั่นก็คือได้คนละ หนึ่งร้อย ล้านบาท หนึ่งร้อย ล้านบาทก็คือยังไม่ต้องเสียภาษีนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ตัวประกัน Legacy ก็จะทำงานเมื่อคุณพ่อเสียชีวิตลงนะคะ อย่างที่บอกไปคุณพ่อทำทุนประกันไว้ที่ แปดสิบสองจุดห้า ล้านบาทนะคะ เพราะฉะนั้นแบ่งให้ลูกสองคนคนละครึ่งก็จะได้รับคนละ สี่สิบเอ็ดจุดสองห้า ล้านบาทนะคะ รับเท่ากันสองคน แล้วสองคนได้รับมรดกจากมรดกจริงๆของคุณพ่อเองอะค่ะ คนละ หนึ่งร้อย ล้านบาทแล้วนะคะ แล้วก็ได้รับจากสินไหมมรณกรรมอีก สี่สิบเอ็ดจุดสองห้า ล้านบาทสรุปว่าทรัพย์สินที่ลูกได้รับในแต่ละคนนะคะ จะได้รับอยู่ที่คนละ หนึ่งร้ ร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสองห้า ล้านบาทนะคะ แล้วก็ไม่มีภาษีมรดกเกิดขึ้นนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ สาม วัตถุประสงค์หลักก็พอจะเห็นภาพได้ชัดเจนกันมากยิ่งขึ้นค่ะ และมาต่อปิดท้ายคลิปนี้ด้วยตัวอย่างนะคะขอยกตัวอย่างเป็นคุณผู้ชายอายุ ห้าสิบ ปีค่ะ ต้องการสร้างทุนประกันนะคะจำนวน ยี่สิบ ล้านบาทนะคะ ให้กับคนที่รักคนที่อยู่ข้างหลังนะคะ ทุนประกันจำนวน ยี่สิบ ล้าน หรือจำนวนเงินเอาประกัน ยี่สิบ ล้านนะคะ คุณผู้ชายท่านนี้นะคะชำระเบี้ยประกันเป็นระยะเวลา ห้า ปีเท่าๆกันเพียงปีละ หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทนะคะ ประมาณปีละ หนึ่งล้านเก้าแสน บาทนะคะชำระเบี้ยประกันรวม ห้า ปีที่คูณมาให้ค่ะ เม็ดเงินเบี้ยประกันที่ต้องชำระรวม ห้า ปีนะคะ เท่ากับ เก้าล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ แลกกับความคุ้มครองชีวิตด้วยทุนประกันที่ ยี่สิบ ล้านบาทนะคะ ตัวนี้ก็คือหากทำประกันตัว Premier Legacy เก้าสิบเก้าทับห้า แผนนี้นะคะ ความคุ้มครองชีวิตของครอบครัวนี้นะคะ หากเกิดการจากไปนะคะ ก็มีการส่งมอบสินไหมมรณกรรมเท่ากับตัวทุนประกันนั่นก็คือ ยี่สิบ ล้านบาทให้กับผู้รับผลประโยชน์ที่คุณระบุไว้ในกรมธรรม์นั่นเองค่ะ และกรณีอยู่ครบสัญญาอายุ เก้าสิบเก้า ปี คุณก็จะได้รับเงินครบกำหนดสัญญาเท่ากับทุนประกันที่คุณทำไว้นั่นเองค่ะ และสำหรับท้ายคลิปนี้ค่ะ กิ๊กฝากอีกนิดนึงค่ะสำหรับท่านที่ทำประกัน Legacy นะคะ ช่วงสิ้นปี หกแปด นี้นะคะ ตอนนี้ค่ะภายในธันวา หกแปด นี้นะคะ คุณสามารถใช้ Smile Point นะคะ ที่เก็บสะสมจากเบี้ยประกันที่คุณจ่ายมานะคะ ก็ หนึ่งพัน เบี้ยประกัน หนึ่งพัน บาทได้รับ Smile Point นะคะ หนึ่ง บาทนะคะ ตัวอย่างที่ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นะคะ ก็เบี้ยประมาณล้านเก้าก็จะได้ Smile Point ก็ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย คะแนนนะคุณสามารถใช้สิทธิ์แลก Smile Point นะคะจำนวน Point คือ หนึ่งพันห้าร้อย Point นะคะ แลกกับบริการให้คำปรึกษาทางกฎหมายและภาษีอากรนะคะ จาก law firm นั่นก็คือ Tilleke and Gibbins นะคะ เป็น law firm ที่คุณจะได้รับคำปรึกษาฟรีนะคะ โดยการใช้คะแนน Smile Point ที่คุณได้รับจากการทำ Legacy แผนนี้นะคะ เป็นการเข้าคอร์สนะคะ สามารถเข้ารับการปรึกษานะคะ เป็น legal consultant นะคะ จากทาง Tilleke and Gibbins ได้เลยนะคะ ซึ่งจะเป็น law firm ชั้นนำระดับโลกค่ะ และสำหรับท่านใดก็ตามนะคะ ที่สนใจต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าต้องการให้กิ๊กคำนวณเบี้ยประกัน หรือทำสรุปเปรียบเทียบ Legacy แผนต่างๆให้นะคะ ย้ำกันอีกครั้งค่ะว่า Legacy ค่ะ เป็นประกันชีวิตทุนสูง สามารถทำทุนประกันเริ่มต้นที่ สิบ ล้านบาทนะคะ และสามารถเลือกชำระเบี้ยประกันได้ตั้งแต่ ห้า ปี สิบ ปีนะคะ และเรามีประกันแบบ Premier Legacy เก้าสิบเก้าทับเก้าสิบเก้า ที่เลือกแบบทยอยชำระเบี้ยประกันแบบต่อเนื่องก็มีเช่นเดียวกันนะคะ สามารถทักไลน์มาได้นะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านข้างนี้ค่ะ แจ้งเพศนะคะ แจ้งอายุนะคะ แจ้งทุนประกันที่คุณต้องการนะคะ เพื่อให้กิ๊กทำแผนประกันเปรียบเทียบเบี้ยประกันส่งกลับไปให้พิจารณาเพิ่มเติมนะคะ และหากท่านใดสนใจให้กิ๊กเป็นตัวแทนนะคะ ก็สามารถทักทายมาเพื่อรับ ข้อมูลเพิ่มเติมไปประกอบการพิจารณาก่อนกันได้เลยนะคะ วันนี้นะคะกิ๊กหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าคลิปที่กิ๊กนำเสนอออกไปนะคะ ในรูปแบบของการทำประกันชีวิตที่ทุนประกันสูงนะคะ หรือว่าที่เรียกว่า Legacy นะคะ บวกด้วยความรู้ทั่วไปเกี่ยวข้องกับภาษีมรดกและภาษีการรับให้นะคะ กิ๊กหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าข้อมูลที่กิ๊กนำเสนอในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับหลายๆครอบครัวหลายๆท่านนะคะ และกิ๊กก็ฝากกดติดตามช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ไว้ด้วยนะคะ สามารถ search หาประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ได้ทุกช่องทางนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ติดตามรับชมมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะคะ วันนี้กิ๊กลาไปก่อน ให้ประกันเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนเข้าใจได้ ประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ สวัสดีค่ะ